ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดการเรียนการสอนผ่าน D-Learn พร้อมจัดส่งทรานสคริปต์ให้กับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาฟรีทางไปรษณีย์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน โดยวิชาที่เปิดเรียนในภาคฤดูร้อน เน้นการเปิดในรายวิชาที่นักศึกษาจะสำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหลักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิชา โดยใช้การสอนแบบออนไลน์ผ่านระบบ อาร์ เอ็ม ยู ที ที D-Learn ซึ่งอาจารย์จะนำเนื้อหาในการสอนบรรจุเข้าในระบบ สามารถกำหนดแบบฝึกหัดทำการสอบออนไลน์ โดยทำข้อสอบได้ทั้งแบบอัตนัยและปรนัย ส่วนการติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนนั้น เมื่อนักศึกษาลงทะเบียนในระบบจะมีการบอกช่องทางการติดต่อไว้ให้ เพื่อนัดหมายวัน เวลาทำ group discussion ร่วมกัน เพื่อตอบข้อสงสัยหรือปัญหาในรายวิชานั้นๆ สำหรับนักศึกษาที่จบการศึกษาและอยู่ระหว่างรอสภามหาวิทยาลัยอนุมัติ มหาวิทยาลัยมีนโยบายที่จะจัดส่งทรานสคริปต์ให้ฟรีทางไปรษณีย์ โดยไม่ต้องเดินทางมารับที่มหาวิทยาลัย ซึ่งนักศึกษาจะต้องลงทะเบียนออนไลน์ในระบบของสำนักส่งเสริมงานวิชาการและงานทะเบียน เพื่อยื่นความจำนงและแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งให้ชัดเจน โดยจะให้ลงทะเบียนประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
ญี่ปุ่นประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉิน สามสิบเก้า จังหวัดในประเทศ ยกเว้นโตเกียวและโอซาก้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใน สามสิบเก้า จังหวัด รวมถึงจังหวัดฟุกุโอกะ ซึ่งเคยถูกประกาศเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษ ยกเว้น แปด จังหวัด ได้แก่โตเกียว จังหวัดฮอกไกโด จังหวัดไซตามะ จังหวัดชิบะ จังหวัดคานากาวะ จังหวัดเฮียวโกะ จังหวัดโอซาก้า และจังหวัดเกียวโต เนื่องจากมีอัตราผู้ติดเชื้อสะสมสูงกว่าหลายจังหวัด พร้อมขอความร่วมมือประชาชนในจังหวัดที่ถูกยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ระมัดระวังเรื่องการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า โดยดำเนินวิถีชีวิตแบบใหม่ เช่น เว้นระยะห่างระหว่างกัน สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปจังหวัดที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษ หรือพื้นที่ที่เกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่ม นอกจากนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นยังเตรียมเสนองบประมาณสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี